คุยแต่กับคนร่วมงานแล้วก็เจอกันอยู่ในวงการเนี้ยค่ะ
ไม่จริงหรอกมามีโกหก
เอ้า หม่ามีจะไปเจอใครที่ไหนอะลูกหม่ามีก็ไปทำงานกลับบ้าน
ก็ อาจจะได้เบอร์แบบ
ได้เบอร์แปลกๆเบอร์แปลกๆก็คือแม่ไม่รู้แต่หนูรู้
มีเยอะมากเลย ใช่
กี่คนลูกกี่คน
มี10คนเลย
เออ
ไม่เคยเพราะว่ามามีแอบ
ยังไงคะ ลูกแฉว่าเราแอบค่ะ
หม่ามีแอบเหรอ
มามีแอบทุกครั้งเลยแต่ปีใหม่รู้แล้ว
โอ้ยจริงเหรอมี10 คนเลยเหรอ
มีมากกว่า10อีกด้วย
ว้า ว
อาจจะมีคนเก่าด้วย
อ๋อ
ถ้าเป็นคนไม่ดีปีใหม่ก็จะไล่เขาออกจากบ้าน
โอเค โอเคอ่ะแน่นอนแน่นอน
ให้เขาเลิกเอง
โอ้ยโอ้ยใจดีจังเลยอ่ะ
ไม่ได้จริงนะ
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็
อ๋อเป็นคน
ไล่ออก ถ้าที่มันมีเลือกมา20คนใช่ไหม
โอ้โห
คัดให้ถ้าไม่ดีก็20ของนั้นหายไปทั้ง20 เลย
อ๋อ
ใจดีทำแล้วก็เวลาที่มามีไม่อยู่บ้านปีใหม่ อยากได้พ่อที่ทำทุกอย่างให้ปีใหม่ปีใหม่จะไปไหนเขาก็ให้ปีใหม่ไป
เรียกว่านี่คือตกลงเป็นสเปคแม่หรือสเปคลูกคะ
เออสเปคลูกใช่ไหมเอ๊ะไหนใครเมื่อกี้บอกไม่อยากให้สัมภาษณ์ได้พูดไม่หยุดเลย